Airdrop ไหมพี่ airdrop ปะ อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ได้เป็นบูปินโคตรกาก
ไปเลยไป
ไปดูสิ
วางรูดอฟอ่ะโอ้โห
มันจับไม่ได้ดิพี่
มันล็อกขาไม่ได้เหรอวะลองกดล็อกขาเลย
ลองไหมลองล็อกไหม
ลองเลย
ยังไงมันก็วิ่งหนีอยู่แล้วอุ้ยแถวนี้มีคาโน่ดิ หายละ
ลองล็อกดูอะเหมือนแบบคุณว่ามันล็อกได้ป่าวะ
ล็อกได้แต่เราจะแทงมันสลบยังไงอะถ้าจริงถ้ามันวิ่งติดมุมเราก็แทงมันเรื่อยๆได้อยู่นะ
ลองล็อกเฉยๆลอง
มีคาโน่พี่เห็นไหมหน้าตัวเบลเลอร์เลย
กลัวอะไรวะ
ล็อกนะ
มันล็อกได้
ลองดูเฉยๆเนาะ
ได้วะอยากรู้เออ
นี่ไงได้นิ่งเลยน่ะ
อ้าวล็อกได้กลัว
เอาแล้วผมกดดูด เสียงอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
ยิงลูกดอกใส่มัน
อุ้ย ผมเอานี้แทง อุ้ยถ้าเราจับได้นี่ก๊อต
เฮ้ย
พี่วิ่งเข้ามาใส่หอผมทำไมไปแทงตรงตูดมันก็ได้ไปโถ
เรียบร้อย เออ ทำไม่ได้หรอกกลัว
มันจะครึ่งหลอดแล้วนะพี่ไม่ได้จริงเหรอ
เห็นแล้ว ไม่ได้ไม่ได้แต่มึงดูโบล่าจะหมดแล้วไม่เห็นนะ
รอล็อกมันอีกรอบหนึ่งมาล่ะให้มันวิ่งหนีไปก่อน โอ้พี่วิ่งมาใส่ผมเฉย อุ้ยถ้าเราจับกวางตัวนี้ได้นี่ก๊อตเลยอ่ะ แต่มันจะวิ่งอยู่แถวๆนี้นะ มายังพี่มาช่วยกันแทงดีกว่ามาแป๊บเดียวเอง ต้องรอมันหยุดก่อนวะเดี๋ยวมันหยุดตื่นโอ้ย อู้ชิบหายแล้ว พี่โกมาแตก ไม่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 มึงวิ่งไวไป
<laughs>
แม่งวิ่งโคตรไวใครจะหนีมันพ้นวะเนี่ยผม up speed มาเยอะแล้วนะ ยังวิ่งทันอีกเลย โอ้โหเกินไปเกินไปพี่เอาบัวมันตีพี่อ่ะตีไม่โดน งับ
ผมตีเลยงูโง่
งับ โอ้โหไม่ไหวว่ะเกินไปว่ะ มันโหดเกินไปว่ะพวกนี้ ไปเราไปจับไอ้กวางตัวเมื่อกี้ให้ได้ป่ะพี่ป่ะ
ไป
เราจะได้เกิดแล้วว่ะถ้าเราจับมันได้อะ
ไหนวะ
ไปไหม อุ้ยมันพี่ยิงแม่งแบบมีเสียงวิวแล้วก็แปะ toxic ว่ะไอหมีตัวนี้
ไหนอยู่ไหนกวางอะ
มีพิษ กวางเหรอนู่นไงตรง airdrop อ่ะ มันจะสลบอยู่แล้ว
ไปแล้ว
ฮะ
มันไปแล้วเอ้ยอยู่ดิ
ตรง airdrop ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ไอ้นั่นอะ เนี่ยค่าสลบครึ่งหลอดแล้วอะ
โบล่ามันอยู่กี่วิอะโบล่ามันอยู่20 วิปะ
นานอยู่นะไม่รู้อะแต่ว่านานอยู่อะไม่ทันดู อุ้ย
ไป
อ้าว งามไส้
ไม่หมีอะไรมาบ้านเราอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมโดน้พิโก้ดิพี่ใช่ใช่
อู toxic หมีโอ้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
เนี่ยเราต้องจับ toxic ตัวนี้วะเอานะผมล็อกขามันนะพี่เอาเลยปะ
เอาเลย เอาเลย
นี่ไง แทงแทง มันจะสลบอยู่แล้วเนี่ย ได้แน่นอนอ่ะอุ้ย หอกพังไปหนึ่ง ได้แล้วนี่
กลัวเปลืองลูกดอกที่ผ่านแล้ววะ
จะจับมันเอ้ยเออน้ำยาไงยัดเลยยัดเลย เบอร์รี่ม่วง ใช่ไหมเบอร์รี่ม่วงดีสุดไหม
ใช่ใช่ยัดไปแล้ว
ก็
ตามน้ำยายัด
น้ำยาผมมี4ถังวะ ยาใหญ่สุดเลยนะเนี่ย4ถังไปเลย
ไม่พอหรอก
อ๋อดูดิพี่ดูดิดูมันขึ้นดิดูดิ ยาเนี่ยอย่างดีดูดิ โอ้ไม่ต้องแทบไม่ต้องรอ เยสเอาว่ะ
เย้เสร็จโซน
ดูดดูด
อ้าว ขี่ไม่ได้เหรอเอาเรากลับบ้านก่อน
มันต้องใช้ที่ขี่เออพี่เอากลับไปก่อนก็ได้
โอ้โห
ที่ขี่มันก็ทำค่อนข้างจะยากอะถือว่ายากอะ
ไม่ไม่ยากมั้งไอ้เหี้ย กวางธรรมดา ถ้าที่ใช่ที่ขี่กวางปกติไหมอะที่ทำ
ที่ขี่กวางไม่ต้องเป็นกวางของมันโดยเฉพาะพี่
รูดอฟเนี่ยนะ
ใช่มันเป็นโต๊ะบอทอะต้องสร้างโต๊ะบอทก่อน เดี๋ยวได้ตัวก๊อตละ พี่ลองพิมพ์หาก็ได้นะ อ่าน ตามชื่อมันเลยอะ รูดอฟพิมพ์ยังไงวะเนี่ยเวล45โอ้โห
โอ้โหเวลถึงแล้วนี่
ยังผมเพิ่งจะเวล36เอง พี่อะเวลเท่าไหร่แล้ว
ได้20 กว่า
มั่วแล้ว พี่ไปฟาร์มมา
จริงพี่ไม่ได้เวลเลย
พี่ไปซุ่มฟาร์มมา
พี่ไปเดินเล่นเฉย
จะเวลเท่านั้นได้ยังไงเนี่ย อุ้ย
ๆเท่าไหร่26
ใช่เหรอ
เออก็บอกว่าไปเดินหาคิตตัน
อ๋อแต่ว่าผมไม่นี่ไงเทเลเบิร์ดพาผมฟาร์มไงอุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยนี่อีกแล้ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำ แม่งตัวเดียวฆ่าผมไปหลายรอบแล้ว พี่วัวนี่มันตามพี่อยู่อะ งอบงอบงอบอยู่เนี่ยสั่งรูดอฟตีปะ จัดเลยปะ
ไม่ตีเลย
สั่งรูดอฟตีแม่งเลย นี่ไงโดนดิเอ้า
เออ
เอ้ามันสลบอ่ะ เอามันตายนี่หว่า
มันตาย
โว้บอกแล้วกวางเราโหด ได้หนังฟรีดูศพพี่ไกด์ดิ <laughs> ตลก <laughs> นี่ ตีคอยาวโอ้ย ใส่กระเป๋าก่อน มาตีคอยาวหน่อย จัดเลยกวาง เอาไหนอะเอาไปแล้วนี่หว่า โดนดิโดนกวางเราเฉียวดิโดนกวางเราเฉียวดิโว้ติดเลือดสาดด้วยพี่ อุ้ยมันตีติดเลือดสาดเหรอ โอ้ ดอกละ30,000เชดกวางไม่ยังโหด เอาวะเอาวะยังไม่ได้อัพ damage เลยนะเดิมๆเลยนะน่ะพี่ได้อัพ damage ให้มันปะ
นะพาไปแล้วสองขั้น
อ่ะ พี่เอามันไปฟาร์มดิปะได้เวลนะเนี่ย มันพาเราเวล
โอ้ ดูดิเหี้ยกว่าจะฆ่าตายเหี้ย
โอ้เลือดมัน2 ล้านเลยนะคอยาวอ่ะ โดนโดนโดน
อุ้ย
พี่เข้าไปทำไม
เออ
โอ้ เจอหางคอยาวไงผมยังไม่กล้าเข้าไปใกล้มันเลยเนี่ยกลัวมันตวัดโดนเนี่ย นี่เรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้เวลเลยว่ะ ตัวละครเราไม่ได้เวลเลยแต่กวางน่าจะได้อยู่มั้ง โอ้ อะไรอ่ะ โอ้โหกระดูก พี่อัพ damage ให้มันหน่อยดิพี่ จะได้ก๊อตก๊อต หรือว่ากลัวมันตายไหม
เลือดมันน้อยเวลมันไม่ขึ้นว่ะ
ใช่เหรอ
เออเราต้องขี่เวลถึงไม่ขึ้น
เออว่ะเวลไม่ขึ้น โอ้งี้ลำบากนะ เพราะเวลเราไม่ถึงอะลำบาก
ตามรีโมทดิโอ้มีคิตันเนี่ยได้เด็ด
รีโมท ครับจริงเหรอพี่เอาไหมรีโมท
เอายังไม่อยากใช้ตอนนี้ยังไม่มีสัตว์โหด
นี่มีรูดอฟไง
มันยังขี่ไม่ได้เออมันยังขี่ไม่ได้ดิ
ไม่มันฟาร์มของได้ไงสั่งมันตีไง
มันโหหมุนติ้วๆเลือดน้อยนะ ไปฟาร์มได้อยู่ฟาร์มตัวเล็กๆอ่ะ
โอ้โหคอยาวตัวเบลเลอร์บลล่ามันยังฆ่ามาแล้วนี่
พอยาวมันกากไอ้เหี้ยมึงเอาไปสั่งไปตีไอ้ตัดหมดดิ
โอ้สัตว์หมดไม่ไหวอ่ะพี่เอานี้ไปพี่ เอาไป อุ้ย แกะหรือเปล่าน่ะถ้าแกะนี่คือแบบ ใช่ไหมวะ ตัวมันตัวเล็กๆอะ ไม่ใช่นี่หว่าลูกวัวแม่งเอ้ยคิดว่าแกะ ดูซิแถวนี้มีตัวอะไรบ้าง ไม่มีตัวอะไรเลย ไม่มีตัวอะไรเลย
หาลิงเนี่ย
โล่งจัดลิงมันมีแต่ลิงอัลฟาดิ
อ๋อลิงธรรมดาไม่มีอ่ะ
ต้องลองเดินหาดูอ่ะ ที่จริงป่าเรดวูดน่าจะมีเนาะ ลิง
อืม
พี่โกมาแตกมันเลือดเท่าไหร่วะ
มันเป็นป่าเรดวูด มันเป็นป่าเรดวูดไม่ใหญ่มากอ่ะ
มันโซนแค่นิดเดียวเองอะแต่ก็ยังดีตรงที่ว่ามีไม้ให้เราฟาร์มเนาะ นี่ไงพี่เนื้อฟรีแถวเนี้ยเนื้อฟรีเพียบเลย
มีไดโกแฟนแตกอยู่แถวนั้น
แถวมีเหล็กด้วยฟาร์มละ ได้ไม่ค่อยเยอะว่ะแถวบ้านเรายังได้เยอะกว่าเลยมั้งเหล็ก อุ้ยของอะไรอ่ะลืมดูเลย ของในตัวคาโน่ว่ะ เบอร์รี่ พี่ทำอะไรอ่ะอุ้ยไอตัวนี้ไม่เห็นผมพี่ ไม่เห็นพี่นี่หว่า
อืม
ดูมันแหงนหน้าดิ มันชื่ออะไรอ่ะ อัลฟาอินโดมินัสเล็ก
อุ้ย อุ้ยเฮียแม่งตีกูทอฟฟี่
โดนอีกแล้ว แถวนี้มันดุร้าย
เออ อะไรไหนวะ
ไม่เกิดอะเราอะไม่ได้เกิดหรอกอุ้ยแมงปองจับดิป่าวะพี่จับแมงป่องวะ
เจ้าเดพี่อยู่บ้านนู่นเนี่ย
แมงป่อง ค่าสลบพันเดียวเองแมงป่อง เป็นตัวทำค่าสลบให้เราอย่างดีเลยเนี่ย
แมงป่องธรรมดามันจะทำดีแค่ไหนวะกูอยากรู้
ไม่แต่
ถ้าไม่ใช่แมงป่อง toxic อะ
นี้เราขี่มันได้ไงก็โอเคอยู่ไง
แมงป่องโง่ ไอ้เหี้ยกูลืมปิดว่าแล้วทำไมแสบตา สว่างเกิน
นี่ไง โอ้ไม่เท่าไหร่แมงป่อง โดนผมแทงดิ
แมงป่องมันโง่
โอ้ยพี่ก็ไปว่ามันเกิน
จริงแมงป่องนั้นมันโง่
ครับยาก่อน
โอ้ข้ามชิวๆเลย
ยัดไปเลย3ถัง
อยากได้ ไอ้ตัวนี้ว่ะ
นี่ไง
ค่าสลบ9,000
เจอไป3ถังดิ คราฟได้ด้วย โอ้โหแต่ว่าใช้หนังโคตรเยอะ170เนี่ย หนังพอไหมอุ้ยพอหนังผมมี700สบายแหละ สบายละ ผมขี่แมงป่องแล้วพี่ปะผมพาไปจับสัตว์ดีกว่าพี่อยากได้ตัวอะไรว่ามา
ไม่อยากได้ตัวอะไรเลย
พี่อยากทำอะไรว่ามา
ไม่อยากทำอะไรเลย
<laughs> ไม่อยากทำอะไรเลยก็นอนเถอะทั้งนั้นนะ ป่าละวู้พี่ ผมปรับผิดแน่เลย แมงป่องมันวิ่งแบบ high speed เกิน
อ่ะดีแล้วพี่ชอบต้องปรับครับ พี่ชอบเล่น
<laughs> ผมปรับ speed ผิดโอ้พี่ดูดิมันวิ่งแบบเกือบทะลุ map
เออก็บอกว่ามันดีแล้วมันเป็นทางของพี่
ไม่ดี พี่ลองมาขี่ดูพี่อยู่ไหนวะ
ที่ไม่อยู่แถวนี้
พี่อยู่ไหน
บอกไม่ได้มันเป็นความลับ
ผมรู้ผมโปรนี่ผมเจอพี่ละ ผมเจอพี่ละ พี่อยู่ทางภูเขาหิมะ
รู้เลย
ผมรู้ดิผมโปรมองทะลุทุกสรรพสิ่ง อย่างนี้ตัวอะไรก็ไล่ผมไม่ทันหรอกพี่มันเร็วเกิน ดูดิดูมันเดินดิโว้ว่าแล้ว
นั่นแหละดีแล้วพี่ชอบเล่นมันเลยอะ
พี่ไปยังไงอ่ะ
ไม่มี speed costume อ่ะดีมาก
ไม่ต้อง speed costume ไม่ต้อง up speed ไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยคือแบบมันเร็วแบบ
เออนั่นแหละเดี๋ยวนี้เขาเล่นแบบนี้กันหมดอ่ะโอ้
ตาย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 เร็วเกิน
เฮ้ยโอ้อย่าคิดว่ามันเร็วดีแต่ก่อนเราก็เล่น
แต่ก่อนเล่นอะไรผมไม่เคยเล่น speed ขนาดนี้หรอก
โอ้โห500กูเคยเห็นอยู่
เวอร์เวอร์อันนั้น speed costume แล้วแหละ
ไม่เวอร์อันนี้เรื่องจริงเนี่ย
มา
ขี่ใส่ตัวอะไรไม่รู้ตอนนั้นนะ
ผมเจอลิง พี่ลงมาตีนเขาหน่อยดิผมจะให้พี่เอาแมงป่องไป
ไม่เอาไม่อยากได้อะไร อยู่ไกลพี่ห่างกับโอ้ตั้ง6,000 เมตร
ผมจะจับไอ้เนี่ยดิจับลิงดิเจอลิงแล้ว ไว้ฟาร์มไฟเบอร์ได้
ไม่
เราจะได้ไม่ต้องฟาร์มเอง
เดี๋ยวไปแป๊บนึง ลิงอะไรวะ
ลิงธรรมดาเนี่ยลิงที่เราขี่แล้วจับไฟเก็บไฟเบอร์ได้อะ
อ๋อได้ดิ
ผมจับมันอยู่เนี่ย
ถ้าโอขี่ตัวอะไรอยู่อะเมื่อกี้ที่โอบอกให้พี่ของแมงป่อง
ใช่ผมขี่แมงป่องมา
กำลังวิ่งไป
ผมอยากออกไปปรับ speed ใหม่ว่ะ
บอกอะไรมันกำลังดีโอ แต่คิดเยอะ
เออ ไม่กำลังดีแล้วเนี่ยมันแทบแบบเร็วแรงทะลุนรกเฮ้ยนี่พี่ใส่ลำโพงวะเนี่ยทำไมเวลาพี่ใส่ของผมได้ยินวะ
ไม่รู้ มาได้ยินปก
พี่ ใช้หูฟังหรือว่าพี่ใช้ลำโพงอยู่
ติ หมูปัง
อ๋อ ทำไมในนี้มันเขียนว่าใช้เบอร์รี่4อันทำไมผมป้อนมันอันแรกไป 50% เลยวะ โคตรกอด
โอ้โหอยู่โคตรไกลเลย โหไปทำอะไรนั่นน่ะไกลจัง
ก็ผมวิ่งมาตามหาพี่ไงผมมาจับลิงอยู่พี่ไม่ไกลหรอกผมจับลิงอยู่เนี่ย
โอ้โห 800 เมตรนะนะไม่ไกล
ไกลโอ้โหแค่800 เมตรโคตรจะใกล้
กูนึกว่าอยู่แค่ตรงตีนเขา
ก็ตีนเขาจริงๆนะ ตีนเขาเลยแหละ ตรงที่เราเจอพวกฟีล็อกอะพี่ โอ้โหรอโคตรนานเลยยังไม่หิวอีกเหรอ ยังไม่หิวเลยวะ
เราไม่ใช่นี่มาฟาร์มเหล็กดีกว่า
งั้นผมขี่แมงป่องฟาร์มแถวนี้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมาป่องพี่
พี่ก็มาเอาดีนี้มันอยู่นี่เนี่ย
เอาป่องพี่โอ้ โหจบแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่มาเอาดิ
ห่างกับโอ้1,200 เมตร
โอ้เราบอกจะมาเอา
400 เมตร400 เมตร โคตรไกลเลยคุย ลองใกล้ๆไอ้เหี้ย สงสัยกูต้องเน้น speed ตัวละครอย่างเดียวละสัก500
มันจะสลบให้ปะเนี่ย
กำลังดี
ค่าสลบขึ้นไม่ค่อยดีเลยวะ
ก็บอกแล้วตัวธรรมดามันกากเชื่อยัง
ไม่สู้หอกอ่ะผมว่าหอก
นะ เออหอกดีสุดไอ้เหี้ย แต่ที่โอขึ้นเยอะๆนั่นลูกดอกกูนั่นน่ะ
เหรอ
ไอ้ลูกดอกของหมอดนั่นน่ะที่พี่เอามาเล่นน่ะ
โอ้โหแต่เลือดมันโคตรเยอะเลยว่ะตีเป็นชาติอ่ะพี่ผมบอกเลย
ไอ้ทีฟาร์มไม่ได้หรอกเลือด400,000
เลือดแม่งโคตรเยอะแต่ว่าเราขี่มันได้นะกวางตัวเนี้ยพี่
ทั้งสองสี่แค่ เย้นี่แหละกูชอบมากเลย
<laughs>
มันเป็นทางของพี่โอ
มันคือแมงป่อง high speed พี่ก็เกิน
มันเป็นทางของพี่ speed 1,000อ่ะโอ
ไม่ได้ <laughs> หาเรื่องเล่นเดี๋ยวก็แบบ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแหละโอที่กูอยากเล่นน่ะ
<laughs> มันก็ไวเกิน
แต่ไปโอทำดีโอทำดีมาก
มันไม่ใช่การขี่ไดโนเสาร์มันคือเกมแข่งรถแล้วแหละทั้งนั้นนะถ้าพี่จะเล่นอย่างเงี้ย
โอทำดีทำดีทำดี
โอ้
คิวเลยอะพี่คิวเลยอ่ะไปหาคิวเลย
กว่าผมจะจับลิงเสร็จพี่แบบวิ่งวน
อื ม อื
map ได้10 รอบอะ
ม
โอ้แม่งหิวโคตรช้าเลยทุกคนจนจะมืดแล้วเนี่ยจับตั้งแต่เช้าเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้ว มันผมไปโดน มัน โดนตัวนิดหน่อยโอ้โหทำไปเล่นตัวนะไม่ได้นะ เกินไป ยังไม่หยุดอีก ยัง หยุดเถอะ หยุดแล้วเว้ยหยุดแล้วเว้ย
เหี้ยเบอร์รี่ดำหายว่ะ
ที่จริงผมแอบโดนตัวมันแล้วก็ลากมันกลับบ้านได้เนี่ยพี่ลากไปจับแถวแถวบ้าน
เอาดิ
<laughs> ไม่ต้องล็อกเดี๋ยวจับได้แล้วค่อยขี่ไปก็ได้ฟาร์มแถวนี้หรอ
ลงไปฟาร์มลงไปฟาร์มก่อน เดี๋ยวขึ้นมาจับมัน
เฮ้ยพี่จับพาราเซอร์มาหรอ
<laughs>
เอาวะได้ตัวฟาร์มเบอรี่ของจริงโอ้โอ้โอ้ย ลิงมันยังไล่ผมอยู่ว่ะ แมงป่องพี่ดิ แมงป่องเด็กแว้นว่ะ
เอาจริงมังป่องมันต้องคานไวๆแบบนี้เว้ย
มันไม่จริง <laughs> มันไม่มี
งั้นมันไม่สมจริงเว้ย
มันไม่สมจริงคือแล้วตอนที่มันไล่ฆ่าเราอ่ะพี่ลองคิดสภาพดิ
เฮ้ยมันไม่โหดขนาดนั้นหรอก
โอ้โหเราไม่โหดขนาดนั้น ถ้ามันเป็นชีวิตจริงอย่างนี้นะ อยู่ยากอะ ลองสัตว์ทุกตัววิ่งไวอย่างเงี้ยคือแบบอยู่ยากมากโลกเนี่ย
โคตรเฟี้ยวอ่ะอืม
เดี๋ยวแพทน่าจะโดน nerf แล้วพี่รีบเล่นก่อน
อืมอืมเฮ้ยเดิมทำไมมันโหด
มันโหดอะไรมันเกินมนุษย์มนา แล้ววิ่งเร็วทุกตัวด้วยผมว่าแล้วแปลกๆตั้งแต่ไอ้นี่แหละเทเลเบิร์ดอะ ผมลากลิงกลับบ้านดีวะเนี่ย ไม่หิวสักทีนึงอะเดี๋ยว
เรียบร้อย เสร็จละ
เฮ้ยเพื่อน แหมทีนี้โดนตัวได้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ แบบนี้จับหน่อยทำเป็นโกรธไงเป็นโกรธ
พาโรเซอร์ยังครับที่ขี่ไม่ได้เวล45
อุ้ยทีเล็กพี่ทีเล็ก
พี่ว่า 33เอง
อยู่แถวบ้านเราทีเล็ก
จับจับ
เฮียเอาไอ้เนี่ยจับมันดิ
ถ้าสลบหมื่นเดียว
ชิบหายละมันเห็นผมแล้วพี่ไปจับมันหน่อยดิเร็วๆ
จัดอะไรวะกูมีลูกดอกกันที่ไหนอะ
ก็แมงป่องไงโอ้เดี๋ยวผมเองก็ได้วะ
อ๋อไม่ฟองอะนะได้ได้ได้
ทีเล็กอะทีเล็กอะตีเรื่อยๆชิวๆ เอาดีเอาเฮ้ยเอาเป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวไอ้นี่มันเป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว อุ้ยมันไม่สนใจอะไรใครเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกวางมันตี
อะไรอะ
ผมวิ่งมา
เดี๋ยวดิทำไมมันสนใจเพราะอะไรผมมา เอ้าผมไปทำอะไรให้มันวะ เออ ตีไหวไหม ขึ้น5,000แล้วนี่ได้อยู่นะ ถ้าตีไปเรื่อยๆอ่ะเอาอีกแก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมดมด ไม่นี่ผมว่ามันแปลกๆแล้วทำไมถึงมาไล่ผม มาไล่ผมทำไมนี้ เอาไปกัดตัวอื่นของบ้านอีก passive ก่อน passive ก่อน passive ก่อน พาราเซอร์เราจะตายไหมเนี่ยโอ้โหเลือดเหลือเฟือเลย กัดไปเถอะกัดยังไงก็ไม่ตาย
อ้าวแล้วกวางไปไหนอ๋อ
ผม passive ไปแล้ว ผมไปจับลิงต่อนะถ้างั้นนะพี่ตีนไปนะ ไอ้วัวนี่ใหม่แกเฮ้ย ใกล้สลบปะเนี่ย ตีเป็นชาติอะ เอาว่ะวิ่งหนีแล้วว่ะพี่ วิ่งหนีแล้วก็ต้องโดนหอกผมหน่อยปะล่ะ ช่วยช่วยช่วย ช่วย อุ้ยผมโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยโดนวัว ใกล้สลบยังพี่ ใกล้สลบแล้วใกล้จะสลบแล้ว อีกนิดเดียวไปทางไหนมันวะน่ะ อีกนิดเดียวพี่จะทีเล็กแล้ว
อ้าวตีเกิน
ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเอา ตัวอะไรอ่ะมดเหรอ มดกัดรูดอฟเหรอ พี่จับทีเล็กไปนะ
เฮ้ยต้องป่อง ต้องป่องมาทำอะไรนู่นนะ
อุ้ยอุ้ยโดนนิดโดนหน่อย
ได้แล้วทีเล็ก
สวยพี่ตอนนี้คือผมโดนลิงมันไล่เนี่ยต้องรอลิงมันหยุดไล่อีก หายละชิบหายแล้วมาไงวะเนี่ยเดี๋ยว เออได้สักที จับมาแบบทั้งวันทั้งคืน
ไอ้ครับไอ้นั่นให้ก่อนดิที่ขี่พาราเซอร์
นี่ไงใช้โต๊ะไง อ๋อที่ขี่พาราเซอร์มันเดี๋ยวดูโต๊ะนี่ก่อน
อ๋อ พี่เวลไม่ถึง
นี่ไงใช้เหล็ก10 อันหุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ขาดอีกเรื่อง เยอะ
อ๋อพี่ขี่แมงป่องมา
นะ
ต้องใช้เหล็กด้วยเนี่ย
เอาวะ
โอ้เหล็ก96โคตรแจม
โอ้
เอาแล้วพี่เอาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะที่ขี่พาราเซอร์หรอ พารา ใช้หนังแล้วก็ไฟเบอร์ แล้วก็หนังโอเค อยู่ในโต๊ะอ่ะพี่ครับอยู่อ่ะ
โอเค หาที่ขี่
โหเหล็ก
ไปฟาร์ม
ผมจะ craft โต๊ะของ mod อ่ะ ขาดอะไรวะโต๊ะ mod โอ้ย craft ได้แล้วโอ้โคตรแจมเอามาเลยแล้วกัน ได้ craft ที่ขี่รูดอฟด้วย อยากรู้มันใช้อะไร
อ๋อ
หลบไป หลบไปไกลจะเดิน นี่ โต๊ะดำด้วยโคตรเท่ รูดอฟ อุ้ย อ้าวใช้เหล็ก25หนัง เฮ้ยเราพอนี่ของอะ เลเวลผมก็พอว่ะ damage ไป400เลือด450ไป fortitude ไว้ก่อน เดี๋ยวหนาวตอนกลางคืนอ่ะ ก็มาด้านะหนัง
พาราเซอร์
แล้วก็ไฟเบอร์ป่ะ อ้าว
เจโด
หนังไม่พอพี่ขอหนังหน่อยดิได้ที่ขี่ดูดอฟละ
หนังอะไร
หนังอ่ะหนังสัตว์เนี่ยแหละ
หนังมีอยู่100 เดียวเอง
เอามาขาดมันขาดแค่100 เดียวเนี่ย
<laughs>
เร็วๆ
เปลืองเลยพี่จะเก็บสะสมไว้
โอ้โหเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มมาก่อน
แต่ว่าลิงมาจากบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยลิงโหดนะน่ะเผลอๆสัตว์เราตายหมดบ้าน
เอาดิอยู่ในพาราเซอร์แหละ
โอ้โหพี่อะไรของพี่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยตันไปหมดแล้วไป
เลี้ยงหวยเฮ้ยโอ้โหพาราเซอร์ปีนบ้านได้
โอ้ <laughs>
โอ้
ลูดอฟลูดอฟ
ฟาร์มดี ฟาร์มดีกว่าลิงอีก
มา
บอกเลย
เย้ พี่อย่างนี้พี่เอารูดอฟไปฟาร์มเวลได้เนี่ยตึงเลยเนี่ย
ไว้ก่อน ขอฟาร์มเบอร์รี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไป
โว้ เยส โด เอาว่ะ
แต่ต้นไม้เล็กๆอะมันได้ของโคตรดีเลยเปล่า
ต้นไม้เล็กๆไอ้สีแบบ
ไอ้สีม่วงๆอะ
สีม่วงๆเนี่ยเหรอ มันได้ซิลด้วยเนี่ย
เออดูดิโอ้
เอส skill โคตรเท่
เอาไปฆ่าลิงดิแถวบ้านอะอย่ามาฆ่าเรา
ฆ่ามันเลยเหรอไม่เอาไว้จับเหรอ
อ้าวถ้ามันเดินมาแถวบ้านแล้วเราไม่อยู่มันก็ฆ่าสัตว์เรา
เออว่ะ มันดุร้ายเหรอลิงตัวเนี้ยพี่ว่าฆ่าไหวไหม
ใช่ ไม่รู้ว่ามันปิวอ่ะ
ถ้าเราไม่กดวิ่งใส่มันไม่น่าปิวนะ แต่
เราก็ต้องกดวิ่งแทนมันเดี๋ย
กด skill อยู่กับที่อ่ะมันจะไม่ปิวนะพี่
อ๋อ
เลือดมัน2 ล้านว่ะไปฟาร์มเวลก่อนแล้วค่อยมาบวกดีป่ะพี่
เออเออไปฟาร์มก่อนก็ได้
นี่ ฆ่าตัวนี้ก่อนเลยเนี่ยสลบอยู่เนี่ย นี่ดอล40,000ตาย ตึงๆ skill แม่งอย่างเท่อะมีเอฟเฟกต์ด้วย ตุบตับตุบตับเลย เกินไปแล้ว
แต่บ้านเราโคตรดีเลยเนี่ยแต่พาราเซอร์แม่งเลี้ยวหัวลำบากว่ะ เอาก็ปีกแม่งเลย
เอา speed ขึ้นดีปะ
ขึ้นทีละสอง
โอเคอยู่นะโอเคอยู่หรือเปล่าวะ
speed เร็วก็เท่านั้นอ่ะอย่าดูมันเลี้ยวหัวดิ กินวงกว้างที่มาเลย
ก็ จะได้พี่ได้ไปตีโค้งกลับมาไงวิ่งไปไกลๆก่อนแล้วโค้งกลับมา
ไม่ไงดู
เออ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย